ถ้าคุณอยากได้หนึ่งแสนบาทคุณจะต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของคุณตอนนี้ มันต้องไม่ใช่เวลาละ มันต้องไม่ใช่แรงแล้ว เพราะว่าถ้าคุณขายแรง แปดชั่วโมงคุณอาจจะได้แค่วันละสามร้อยห้าร้อยถ้าคุณอยากจะได้วันนี้หมื่นห้า แม่งต้องเก่งเบอร์ไหน คือมันต้องเก่งอ่ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะ คุณจะต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสิ่งที่ขายคุณจะขายแค่แรงไม่ได้คุณจะขายแค่เวลาไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันมีข้อจำกัด นะสมมติคุณทำงานแปดชั่วโมงคุณได้สามร้อยห้าร้อยถูกปะ ห้าร้อยบาทแล้วถ้าคุณจะได้วันเนี้ยหมื่นหนึ่งอ่ะแม่งขายแรงไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนสิ่งที่ขาย เข้าใจไหม นะ เราจะขายแรงเหมือนเดิมไม่ได้ นะเพราะว่าไปไม่ถึงแน่นอนเดือนละหนึ่งแสนเดือนเดือนละล้านเนี่ย อ่ะจดทันไหม เราจะต้องเปลี่ยนสิ่งที่ขาย นะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์นะ ถ้าขายแรงก็ได้เท่าเดิม นะเราจะต้องเปลี่ยนมาขายสิ่งที่มันมีไม่จำกัด นะ นะอะไรก็ตามที่มันไม่มันไม่จำกัดอ่ะสินค้ามั้งอ่ะตัวนี้บ้างอ่ะ ไฟเบอร์มั้งที่จะผลิตกี่ชิ้นก็ได้ถูกปะขายกี่ชิ้นก็ได้ ต่างจากแรงไง แรงเราขายแปดชั่วโมงถูกปะ หมดเหนื่อย หอบแล้ว แต่อันเนี้ย เราจะผลิตกี่ชิ้นขายก็ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีรายได้มากขึ้น หนึ่งแสนบาทขึ้นไปแสดงว่าจะต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสิ่งที่ขาย ไม่ขายแรงละ จะเป็นขายบางสิ่งบางอย่าง นะ อ่ะทีนี้ เราจะไปขายอะไรกันดี นะ จดนะ ทีนี้ นะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีรายได้หลักแสนบาทอันดับแรกต้อง เริ่มอะไรครับ <coughs> มีธุรกิจหรือมีผลิตภัณฑ์ที่จะขาย โอเคนึกภาพตามนะนึกภาพตาม เราต้องมีผลิตภัณฑ์ นะ เราต้องมีผลิตภัณฑ์เรามีธุรกิจนะ อ่ะ ข้อแรก ข้อแรกจดนะถ้าเราอยากจะมีรายได้หลักแสนเราจะต้อง เริ่มมี ธุรกิจก่อนหรือมีสิ่งที่เราจะขายก่อน เพื่อนๆจะขายอะไร อ่ะตอนนี้ต้องคิดจะขายอะไรนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีสิ่งที่จะขายมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้ โอเคทีนี้การที่จะขายเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ลงทุนเองสต็อกเองเปิดบิลเองทำทุกสิ่งทุกอย่างเองมีหมดเลย โอเคเพราะฉะนั้นข้อแรก ถ้าเราอยากจะทำถ้าเราอยากจะมีรายได้หนึ่งแสนคือต้อง มีธุรกิจ นะมีธุรกิจเพื่อที่จะขายบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่จำกัดนะ คือต้องมีธุรกิจก่อนมีเครื่องมือก่อน นะเพราะว่า ถ้าเป็นงานเนี่ยมันให้เราไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องทำธุรกิจหรือเราต้องขายทีนี้ต้องถามเพื่อนๆก่อนว่า เราเนี่ยชอบทำธุรกิจแบบเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง อ่ะ เพราะว่าการที่เราจะขายบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมีเงินไปลงทุนแหละตอนนี้ชอบเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง นะอ่ะตอบเร็ว คุณชอบทำธุรกิจเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงถ้าเสี่ยงก็อาจจะ ไปกู้เงินมาแล้วทำเองเลยลุยเองเลยนะ เปิดกิจการลงทุนเองขายเองทำทุกสิ่งอย่างเองเลยอันนี้ก็อาจจะเสี่ยงหน่อยถ้าเราไม่มีทักษะไม่มีความรู้ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ไปทำธุรกิจที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรลงทุนให้ไม่ต้องสต็อกนะมีระบบทุกสิ่งทุกอย่างจัดการให้เรานะก็ไปใช้ระบบเขาแต่ถ้าเราอยากชอบความเสี่ยงก็ลุยเลยนะกู้เงินไปทำเองลงทุนเองเหมือนที่เคยได้ยินที่เขาเปิดบงเปิดบินมาแล้วก็เจ๊งแล้วก็ชิบหายใช่ไหมเออ นั่นนะเพราะฉะนั้นการแค่มีเงินอย่างเดียว ไม่ได้การันตีว่าคุณจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะ มีเงินก็แค่มีทำธุรกิจมีเงินทำธุรกิจแต่อาจจะเจ๊งก็ได้ อาจจะชิบหายก็ได้อาจจะไม่รอดก็ได้ โอเคไหมจ๊ะ นะ อ่ะ ทีนี้นะ ทีนี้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 นะ สำหรับคนที่ อยาก ทำธุรกิจนะ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจให้ปังนะจำหลักสามข้อนี้ไว้ให้ดีซึ่งน้อยคนที่เขาจะบอกคุณนะ